สุยฮะโจมตีความสามารถเมื่อโจมตีเลเวลสามครับ เมื่อโจมตีถ้าสปิริตนี้มี soul call วางอยู่ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหนึ่งหมื่นของอีกฝ่ายหนึ่งตัว ซึ่งเบฟนั้นอยู่ในอยู่ในฐานะสปิริตก็สามารถยิงได้ครับ
โอเคครับ โดนสอยไปเรียบร้อย
โอเคไม่แฟดครับ
แต่ไม่น่าเอา
ยังไงจม
ใช่ใช่
ที่อยู่ฝั่งที่ไม่แฟดครับรับด้วยพลังชีวิตครับทีนี้ burst ของผมทำงานแล้วอ่ะ soul burst ครับ มังกรยุทธดาบเซโทดราก้อนครับใบนี้บอกว่า ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหนึ่งห้าของอีกฝ่ายหนึ่งตัวแล้วก็ลงลงไม่เสียคอร์สครับสปิริตนี้ได้อ๋อลืมบอกไป แล้วก็ถ้าไม่สามารถทำลายสปิริตด้วยความสามารถนี้ได้ยิงในอีกฝ่ายหนึ่งลง reserve อ่ะผมขอยิงนี่ครับไปไปเลย แล้วก็ลงฟรีครับมังกรยุทธดาบเซโทดราก้อนลงแบบไม่เสียคอร์ส
ครับเออผมยิงผมโดนยิงอะไรได้ไหม
ไม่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 เพราะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ไม่ได้ใช้ให้ไปยิงไหนมันบอกว่าอ่าเมื่อไม่สามารถยิงสปิริตอีกฝ่ายด้วยความสามารถนี้ได้ยิงในฝ่ายหนึ่งลง reserve แต่ว่าเราสามารถยิงได้มันก็จะไม่ยิงไหนโอเค โจมตีเลยซามูไรดราก้อนอามาสึใบนี้บอกว่าเมื่อโจมตีเลเวลหนึ่งกับสาม Infinity Blade Blade ครับ attack step ของเราเนี่ยถ้าสปิริตตัวนี้มี soul call วางอยู่เลือกเป็นตีสปิริตเอาหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งได้หนึ่งตัวแล้วก็สปิริตตัวนี้จะไม่เสื่อมสภาพด้วย ตอนนี้ บี พี อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตามด้วยความสามารถของที่มันมังกรยุทธครับฝั่งซ้ายชุบสุยฮะ เล็งตีนี่ก่อนเลยอันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
ใช่
ตัวนี้ บี พี อยู่ที่ห้าพัน
โอเคเล็งตี
บาย
อ่ะคราวนี้เล็งตีใส่ตัวนี้ผม